สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ไว้นะครับ เราก็มาแก้บนให้ท่านได้ตรงนี้นะครับ
มื้อนี้พากันมา ทำบุญค่ะ
ตรงที่ลานบวงสรวงนี้เขาก็จะรำแก้บนอยู่ตรงนี้นะครับ
วันนี้ วันเกิดพหัสเนาะ
เก่าเฮาขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะโชคลาภไหลมาเท
วันที่ 24 2524
ครับเรียนเชิญ
มานะคะ
พ.ศ.
นะครับทางเดินตรงมานะครับ
เกิดเนาะค่ะ ปีนี้ก็ 60
ที่ออกมาแล้วนะครับมีความประสงค์จะปล่อยปลาทำบุญปล่อยบริวารวัตถุบริวาร
65 66 ครบกี่ปีก็พหัส
เพื่อเสริมสิริมงคล
42
42เต็ม
ได้นะครับ
สวัสดีปีใหม่
42เต็มวันนี้นะคะท่านผู้ชม
นะ
เอา
เอ้า
นี่ดูปลาสิมาดูปลา
จ้าดูปลา
ทำบุญปล่อยปลา
สวัสดีค่ะพระหาดสวัสดีค่ะแม่แดงจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่คำชะโนดเนาะค่ะเนาะ มาทำบุญปล่อยปลา
อันปลาสบายเหมือนแม่จ้า อันขั้นว่าเหมือนอะแถม แม่ แถมอย่างเดียวแม่ค้าก็จะแค่ตุนเยอะ
คำแพงสวัสดีหน่อยค่ะ
ปล่อยปลาดุกกับปลาไหลเนาะ
ไหน
ความรักสมหวังสดใสราบรื่น
ปล่อยปลาดุกกับปลาไหลเนาะ
ก็ต้องเอื้อนนี่คำอธิษฐานอยู่นี่จ้ะ
เพราะว่าเราบ่ค่อยได้กินนะเนาะ
จ้า
เราบ่ค่อยได้กินเราก็ปล่อยไป
แม่ปล่อยหนาเคียงแล้วแม่บ่ได้กินได้บัดนี้แม่ปล่อยแม่เหมามื้อนั้น
199
เหมาเบิดปลาดุก
ถ้าบ่ต้องเฮ็ดหลายก็ได้เฮ็ดหน่อยก็ได้บุญคือเก่าการทำบุญไม่ได้บังคับกันเนาะค่ะเนาะทำกี่ตัวก็ได้บุญเหมือนกันจ้า
โอ้นั่นคำแพงบอกให้ปล่อยปลาดุก
ถังเท่าใดนี่
อันนี้จะเป็น109อันนี้จะเป็น299อันนี้จะเป็น99 บาทถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์99ถ้าเป็น9ตัว9หัว9เศียรถวายองค์ปู่องค์ย่าขอพรจากปู่จากย่าเป็น 299แม่นจ้า
ปล่อยลงนี่บ่ มันบ่ขึ้นมาบ่
บ่ขึ้น
ขึ้นมาบ่ได้ตัวละ40,000 บาทจ้ะแม่แดง
บ่
จ้า
เพิ่นอันนั้นเด้เพิ่น
ตรงนี้เป็นเขต
อ๋อ
สงวนเด้
อภัยทานจ้ะปล่อยแล้วก็คือปล่อยเลยกรมประมงเขาจะดูแลเรา
เอาไปจับ ต้องไปซื้อตลาดแม่นบ่
แม่นค่ะเขาสั่งมาจากตลาดสั่งมาจากทางอื่นหมดเลย
เอาให้แน่ค่ะเอา
โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เท่าใดนี่
ปลาไหลแล้วก็
ตัวใหญ่นี่จะเป็น299จ้ะ
เอาปลาไหล
ตัวน้อย
ตัวน้อยๆเนาะค่ะเนาะจ้ะ
แล้วก็ปลาดุกค่ะ
ปลาดุก
ปลาหยัง
ปลาหมอน้ำบ่
ปลาหมอบ่ค่ะ
บ่มันบ่เอาปลาดุกเอาจักตัวปลาดุกปราศจากศัตรูคู่แข่งเอา9ตัวเนาะตัวละ20 บาท
เออปลาดุกโลดสิบ่ได้กินนำกัน แต่ว่าแม่สิเอาปลาไหล
ขอถังใหญ่ใส่ใหญ่
ปลาไหล
สิได้ไหลราบรื่น
จ้ะขอน้ำเนี่ย
อายุยืนนานพร้อม
ก็โถแล้วบอกเอา
นี่ค่ะ เดือนไปทางใดเดือนเข้าแล้วบ่
เก้าตัวเอาตัวหัน
โอ้เดือนสกาว
คือปลา
มางวดก่อนนี่เลขออก05เบอร์เดือนสกาวมามื้อนี้สิได้ออกเบอร์ผู้ใดพหัสได้เบอร์ใด
75
75บ่พหัสได้75วันเกิดพหัส เจ๊แดงได้74พหัสได้
สวัสดีค่ะเจเดียนจ้า
75เพ่นได้ 7หยังฮะ เพ่นได้เบอร์7หยัง
เก้าตัวเก้าหัวเก้าเสียนถวายองค์ปู่องค์ย่าขอพรจากปู่จากย่า
นี่ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงได้ 74แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อมั้งนี่ เอาเดือน
ไปยังค่ะ
ลูกแป้งได้เบอร์หยังลูก
ปากก่อนปะ เรียกปากก่อน
ได้เบอร์หยัง
โอเคจ้ะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
จักบาท
เบอร์หยัง
อันนั้น 180อันนี้ 299
ลืมซั่นบ่ เบอร์เจ้าของลืม ใส่
แม่เอาไว้ในถุงนี่แหละแต่ว่าบ่รู้อันนี้อันเก่า
อ่อนเก่า
ปลาไหลตัวน้อยตัวละ 30 บาท
อ่อนใหม่ตัว
จ้ะสามตัว 99ถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์99
อันใหม่อยู่ในถุง
บาทแต่ถ้าเป็นเก้าตัวเก้าหัวเก้าเศียรนี้ 299
อ้าวใส่ละของแม่
สองตัวเฮ้ย
ใส่ละของแม่ปลาไหลเอาใส่ถุงแล้วบ่
แม่ปลาไหล แม่ปลาไหลจักตัว
เอาอันชุดใหญ่นี่ไหม
อ๋อ 299ถ้าว่าสามมหาสาหัสพะเนาแล้วจักบาท
อันเด้อ บ่
โอ้ยคนละเงินตั้งเจ้าพัน500
จะเอาชุดใหญ่
521 บาทโอ้ยคนละเงินตั้งเจ้า
ได้เบอร์ใดแน่น
โอ้ยแม่ค่ะแม่
เบอร์ 05
แม่งาม805นั่น
805งาม เดือนสกาวเดี๋ยวได้เบอร์ใด
ขอเรียนเชิญนะครับญาติธรรมพ่อแม่พี่น้อง
เดือนได้เบอร์ใด
อันนี้ปลาหมอค่ะน้องปลาปลาหมอ
อันไหน
เบอร์นี่
ปลาหมอ
2151
สุขบูชา
21 251
จะเป็นสุข
ไปซื้อเหล้าเอาไปซื้อฮานอยมาแรง
151 เออไปซื้อหาน้อยมื้อ
ซื้อให้น้อยหมือแรกเดียว
งาน
ซื้อหาน้อยมื้อแลง
อันนี้เป็นปลาไข่ปลา
เพราะว่าว่านปูกับให้สองเก้าได้ล้าน
บ่
เอ้ย
จะเสียปลายัง
ปล่อยปลาน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
ปลาไหลคือกันนะเอาจักตัวจักปลาไหลทั้งปลาไหล
เก้า
เก้า
สาธุสาธุค่ะ เพิ่นให้โชคว่าสิโชคดีเด้อ ซื้อแล้วค่ะ ซื้อแล้วค่ะ พระเจ้าเราเอิ้นคุณแม่เสื้อแดงคุณแม่เสื้อแดง พ่อเจ๊แดงใส่เสื้อแดงมา
เปิดโชคเปิดราบ
ลุงฝาก เอาไปปล่อยปลาแล้วมาเหมาให้ลุงหน่อย
ใช่แล้วปะคะ
นี่มันดีนะครับก่อนปีใหม่เนาะ
โอ้ลอตเตอรี่ก็มาขายริมน้ำคือกันเนาะค่ะเนาะ ชึบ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  ปล่อยนกปล่อยปลาไปกับเรา ปล่อยปลา คำแพง
เขาไม่ได้เอาหาอาหารมาพร้อมเนาะบอกพี่เจ้าเอาอาหารมา ยาย ซื้อหัวอาหารให้แน่นั่นซื้ออาหารปลาให้แน่นั่นอยู่นั่นนะ
เอามาใส่อย่างนี้นี่ ฮะ เก็บที่พ่อเดียน
วันเกิดพหัสครบรอบ 42 ปี ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปล่อยปลาไหล อ้าวค่ะ หัวสักลงน้ำจะละคำแพง
ตกใจได้นะตกใจ
อ่ะ ปล่อยปลาก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม อธิษฐานก่อนนะคะเนาะ อธิษฐานแล้วเรียบร้อย เพิ่นก็มีใบให้เฮาเว้านำเนาะค่ะ อ้าว จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ ขอให้รอดปลอดภัยทุกตัวเด้อ นะคะ ขอให้เคราะห์เข็ญเวรฮ้าย อุปสรรคอันตรายใดๆ อย่ามากายใกล้ ขอมีแต่ความสุขความเจริญ มั่งมีศรีสุข เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ ขอให้รอดปลอดภัยเด้อ ตัวที่เฉาๆ แห้งเหี่ยว ก็ขอให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาค่ะ ให้อยู่รอดปลอดภัย ตัวหนึ่งหงายท้องเนาะ ฟื้นแม่ลูก ฟื้นแม่ เออ พลิกตัวแล้ว บัดนี้พลิกตัวแล้ว ฟื้นขึ้นมาลูก ฟื้นขึ้นมา สาธุ คืนมาอโหสิให้ ก็คืนมาอวยพรให้ ไปแล้วบัดนี้ เอา ฟื้นแล้ว ตัวหงายท้อง เอา ประคองตนเด้อลูกเด้อ ไป
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะธัมมะสังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะธัมมะสังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะธัมมะสังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะธัมมะสังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะธัมมะสังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะธัมมะสังฆะปูเชมิ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกัน ฮะ เดินอ้อมไปนี่ละ ทางใกล้ๆ เฮานี่ละ บ่ต้องอ้อมไปพุ้นดอก อ้อมกลับไปนี้ เอาไปท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกันก็แล้วกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาโชคเอาลาภมาฝาก นำสิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนของปู่ 40 เนาะค่ะเนาะ ปู่ 40 มันก็ส่งตรงเข้ามาให้ ก็เบิ่งขึ้นหน้าจอให้ก็แล้วกัน เอาไป